หยิบ keyword สักประมาณสอง keyword ทั้งรัฐบาล
อ่า
และฝ่ายค้านมานะอาจารย์ รัฐบาลเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นในหน้าข่าวไปแล้ว เพราะว่าเขาแถลงกันไปตั้งแต่ช่วงสายนะครับ มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ครับ
ของฝ่ายค้านเนี่ยคุณเท้งบอกว่าเพื่อนายใหญ่เพื่อนายทุนเพื่อนายหน้า อาจารย์สุขุมฟังแล้วอ่านแล้วตลอดทั้งวันที่ผ่านมาวันแรกเป็นยังไงครับการอภิปราย
ผมก็ว่ามันก็ของเก่าอะนะ
ครับ ทั้งคู่อาจารย์
คือคือในความรู้สึกของคนดูแบบผมอะนะ
ครับ
มันมีความรู้สึกว่ารัฐบาลชุดนี้อ่ะชุดนี้ เราเหมือนเป็นชุดใหม่แต่ว่าจริงๆก็คือมันรัฐบาลสืบเนื่อง
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้พูดคำคำตอบแรกก็คือไม่ต่างจากรัฐบาลชุดที่แล้ว
อืม
มันกลายเป็นว่าการเอาการพูดครั้งนี้เนี่ยก็คือมันเหมือนกับการที่เหมือนกับตีกลองสตาร์ทแล้วนะ
ครับ
จะเริ่มมันนะแล้วผมว่า ถ้า จาก หลังจากการแถลงแล้วเนี่ย
ครับ
ก่อนสิ้นเดือนเนี่ย ถ้ายังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเนี่ย
ครับ
คนก็จะรู้สึกว่า รัฐบาลใช้ไม่ได้คือไม่ได้เอ่อคล้าย โอ้โหนี่ประกาศมาล่วงหน้าเป็นปีนะ
อา
อ่าแต่ว่ามันน่ามันถึงตอนนี้มันน่าจะเหมือนกับ
ครับ
ตีกองชัยแล้วก็ออกเดินหน้ากันเลย
อืม
ความเดือดร้อนประชาชนเห็นๆกันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แต่ว่าไอ้สิ่งที่พูดมีอะไรพวกนี้นะตัวอย่างเช่นไอ้ลดค่าพลังงานลดสาธารณูปโภคอะไรพวกนี้มันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง
ครับ อืม อาจารย์บอกว่าต้องรอดูอีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้ ถ้ายัง
ไม่ใช่รอจากเดือนนี้ผมรออาทิตย์หน้าน่ะ
อา <laughs> ครับ
นะคือผมว่ามันช้าไปแล้ว
อืม
นะฮะ
ครับ
มันช้าไปแล้ว รัฐบาลมาปีนึงเนี่ย สมัยที่แล้วโทษสมัยคุณเศรษฐาเนี่ย
ครับ
รู้สึกไหว้ครูนานเหลือเกิน
<laughs>
ในความรู้สึกแต่เรา
ไหว้ครูนะ รำมวยนาน
เรามองเหมือนเป็นรัฐบาลเดียวกัน
ครับ
ก็เลยพูดว่ารัฐบาลชุดนี้ไหว้ครูนานเกินไป
อืม
ถึงวันนี้มันน่าจะตะลุมบอลแล้วอ่ะ
เออ จะต้องชกแล้วถูกไหมอาจารย์ ออกหมัด
ออกมาอะไรอย่างนี้
ออกลีลาแล้ว
เต้นอยู่ได้ไงตั้งสองยกอย่างเงี้ย
ครับ
ยกสองยังเต้นอยู่เนี่ย
ครับ
ไม่ได้แล้วล่ะ
ครับ ความรู้สึกอาจารย์โอฬาร
ครับ
อาจารย์สุขุม อาจารย์สุขุมบอกว่า โอ้โห มัน เหมือนรำมวยนานไปหน่อยนะ
จะจะนี่ครับผมเห็นด้วยคือรัฐบาลนี้ต้องยอมรับเป็นรัฐบาลเดิม
ครับ
อ่า
ที่จริงอ่ะนโยบายมันต้องทำสานต่อเพื่อนำไปสู่ให้เห็นภาคปฏิบัติการแล้วว่าหลังจากนี้ไปนะครับจะสานต่อนโยบายรัฐบาลที่แล้วยังไง
ใช่
ครับ
นั่นประการประการที่หนึ่งประการที่สองนะครับ นโยบายมันถูกแถลงโดยคุณทักษิณแล้วนะครับในการแสดงวิสัยทัศน์นะครับไทยแลนด์สองพันยี่สิบสี่
อ่า
ครับ
แล้ววิสัยทัศน์นะครับก็ทำมาเป็นนโยบายนะครับของรัฐบาลชุดนี้อีก
ครับ
นะครับก็จะมีนโยบายหลายๆอย่างที่ไม่ได้หาเสียงเอาไว้ ไม่ได้สัญญาเอาไว้ นะครับแล้วก็กลายมาทำให้กลายเป็นนโยบาย
ครับ
ซึ่งอันนี้ที่ผมสนใจก็คือผมให้น้ำหนักว่านโยบายเนี่ยมันจะต้องมาจากนะครับการหาเสียงจากประชาชนแล้วเอานโยบายนั้นนะครับมานะครับทำเป็นข้อตกลงในเชิงนโยบายแถลงต่อประชาชนแต่เราพบว่ามันมีนโยบายบางอย่างเนี่ยนะครับไม่กล้าหาเสียง
ครับ อืม
เพราะรู้ว่าถ้าหาเสียงไปแล้วอาจจะมีผลได้ผลเสียจากคนเห็นต่างเยอะ
ครับ
อย่างเช่นนโยบายนะครับเรื่องคาสิโนเรื่องธุรกิจใต้ดินเนี่ย
ครับ
นะครับก็ซ่อนเอาไว้ แต่ตอนนี้กลายเป็นนโยบายเร่งด่วนเห็นไหมครับ
อา
อันนี้คือไม่ได้สัญญาเอาไว้นะครับ
โอ้ ครับ โอ้โฮ ถ้า ถ้าอาจารย์พูดแบบนี้ผมต้องย้อนนึกไปตอน ตอนหาเสียง
ครับ
ไม่มี
ไม่มีนะอาจารย์
ครับครับ
ไม่มี
ครับ
แต่ว่ามันเป็นหนทางหนึ่งในแง่ที่ผมมองดูนะ
ครับ
ก็คือ รัฐบาลดูจะเข้าตาจนต่อการที่หาเงินเพิ่ม
ครับ
โอ้โฮ อาจารย์สุขุมมองว่าเข้าตาจน
ครับ
หาทางอื่นไม่ได้
อ่าคือคือทุกวันนี้เนี่ยไอ้อย่างไอ้ระบบภาษีภาษีมันก็เต็มที่ไป
ครับ
ครับอืม
แล้วนะ มีแต่จะต้องลดละ
อ่า
นะเพื่อให้
ครับ
คนมี รายได้สำหรับจับจ่ายมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมองดูรัฐบาลจะมีรายได้ ตรงไหน ไอ้โครงการพวกนี้มันแลกเป็นเงินได้
อืมครับ
ครับ
อ่า
โอ้โฮ ก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้เป็นอยู่ในนโยบายเร่งด่วนด้วยนะอาจารย์ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ในผลปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ฝ่ายค้านเขาก็เอาไปเอาไปแซะต่อใช่ไหมฮะอะไรนะที่ที่เป็นเป็นมอตโต้เมื่อกี้ครับ
อ๋อ เพื่อนายใหญ่
เพื่อนายใหญ่
นายทุน
นายทุน
นายหน้าอาจารย์
นายหน้าเพราะว่าไอ้นโยบายคาสิโนเนี่ยนะครับมันเป็นถึงแม้ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งสำคัญในการที่จะหางบประมาณนะครับในภาวะที่รัฐบาลเองนะครับมีข้อจำกัดและตอนนี้ในการหาเงินจำเป็นต้องใช้นะครับพวกคาสิโนหรือว่าการเอาธุรกิจนะครับใต้ดินขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็โอเคโอเคแล้วมันเป็นเป็นวิธีการในการหาเงิน
อ้อ
แต่มันจะทำให้คนที่ได้โอกาสก่อนก็คือกลุ่มผู้ประกอบการด้านคาสิโน
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าไม่ใช่คนไทยแน่นะครับมันเอื้อให้กับกลุ่มทุน
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มทุนข้างนอกและข้างในซึ่งข้างในหมายถึงบรรดากลุ่มคนที่เคยไปทำคาสิโนข้างนอกเนี่ยอาจจะได้โอกาสนะครับในการเข้าก็มาทำคาสิโนข้างใน
ครับ
นะครับก็คือเหมือนจะกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ความมั่งคั่งเนี่ยก็จะกระจุกตัวอยู่ที่นะครับตัวผู้ประกอบการก่อน
โอ้ อาจารย์แปลกไหม คือนโยบายที่ไม่ได้หาเสียงเอาไว้เลย เราไม่รู้มาก่อนนะอาจารย์ตอนเลือกตั้งเนี่ยว่าจะมีเรื่องนี้ แต่ว่าบรรจุอยู่ในนโยบายเร่งด่วน เพราะบรรจุหมายความว่าต้อง ต้องทำถูกไหมอาจารย์
ครับ
ต้องเดินหน้าอาจารย์สุขุมมองไงแปลกไหมหรือว่าที่รัฐบาลที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้
คือคือ ไอ้ไอ้จะต้องเดินหน้าเนี่ยผมว่าไม่แน่หรอก ถึงเวลาถ้ามันเกิดออกถูกต่อต้านมากขึ้นนะนะ
ครับ
นะเพราะว่ารู้สึกเอ่อคนไทยเนี่ย เอ่อ ตัวตัวจะประพฤติยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่อยากให้ได้เชื่อเป็นประเทศที่มีศีลธรรมมีอะไรต่างๆไม่ไม่ไม่สนับสนุนการพนงพนันการพนัน
อ่าครับ
ครับอาจารย์
นะเพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่มีผู้คนสนใจประกาศขึ้นมา มันไม่เหมือนกับไอ้อะไรนะไอ้แรนบิด
ครับ
ครับ
แรนบิดนี่
มี
ก็มันดูดีอะนะ
ครับ
อา ๆ
แต่กว่ามันจะนั่นได้มันต้องไปชักชวนไปอะไรต่างๆ
ครับ อ่า
ถ้าอันนี้คนมันแล่นมาเลยอ่ะ
ครับ คือ
อืม
ถ้านั่นไม่ดีนะคือแลนด์บริดจ์ภาคใต้นี่นะครับก็
ครับ
ก็มีคนต้านนะ ก็เริ่มมีคนต้าน
อ่า
ครับ
แล้วคาสิโนนี่นะครับถ้าทำไม่ดีแรงต้านนะครับก็จะสูง
สูง
มันอาจจะผนึกกันระหว่างแรงต้านเนี่ยนี่คือในสถานการณ์ที่ดูเหมือนรัฐบาลมีความได้เปรียบองคาพยพเอื้อต่อรัฐบาลเนี่ยนะครับในระบบนี้มันเอื้อมาก
ครับ ครับ
นะครับศักยภาพผมคิดว่ากลุ่มตรงข้ามเนี่ยก็คงจะทำงานยากในการที่จะล้มรัฐบาลแต่ถ้าขับเคลื่อนนโยบายโดยไม่ประเมินนะครับ กระแสต้านทางทางสังคมเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนโยบายนะครับเรื่องคาสิโนก็ดี
อา
นโยบายเกี่ยวกับแลนด์บริดจ์ภาคใต้ก็ดีเนี่ย
ครับ
มันอาจจะกลุ่มเป็นกลุ่มคนนอกที่ไม่
อ่ามันอาจจะเกาะติด
อ่าใช่ครับ
จุดติดเนี่ยพูดง่ายอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
คือ
เพราะว่าฝ่ายที่ ต่อต้านรัฐบาลเนี่ยนะฮะตอนนี้ ในสภาเนี่ยหมดหมด
อืม
หมดทางแล้วล่ะเพราะ
ครับ
อ้อ
ว่าต้องยอมรับว่า ฝ่ายค้านชุดนี้ก็จะเล่นการตามครรลองประชาธิปไตยนะ
ใช่ครับใช่ใช่นี่ต้องต้อง
นะไม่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 ชวนคนลงถนนนะอ่าตรงเนี้ย
ใช่ครับ
ทีนี้มันมันตรงเนี้ย นะเพราะนั้นฝ่ายต่อต้านข้างนอก
ครับ
ก็รอหาจังหวะ
อ้อ
เนี่ย
ว่าอะไรจุดติดนะอย่างบางเรื่องที่
ครับ
คนเอามาจุดไอ้เรื่อง ศีลธรรมเนี่ย
ครับ
อ้อ
ซึ่งไม่แน่มันจุดติดขึ้นมาได้เหมือนกันตรงนี้
ครับ
ครับ
ไม่อยากสนับสนุนให้คนไทยกลายเป็นเหมือนคน
อืมครับ
คนที่อยู่ด้วยการพนันน่ะ
อ่า
อ้อ อีกแง่หนึ่งดู ดูเป็นนโยบายใหญ่ถูกไหมอาจารย์ดูเงินจะไหลเข้าประเทศ
ครับ ครับ
แต่อีกแง่หนึ่งอาจารย์สุขุมบอกว่าไม่แน่นะ จุดติดนอกสภาขึ้นมานี่เรื่องใหญ่
ใช่เพราะว่ามันมันมีสามเรื่องใหญ่ๆที่ตอนนี้รัฐบาล
ครับ
น่าจะต้องทำแล้วล่ะก็คือเรื่องเขื่อน
ครับ
ใช่ไหมเขื่อนเขื่อนที่ทางภาคเหนือที่ป้องกันน้ำท่วม ใช่ไหมแล้วก็มีคนก็เริ่มที่จะพวก
ครับ
เอ็น จี โอ พวกภาคประชาสังคมก็ที่เขาต่อต้านเรื่องเขื่อนมาตลอดก็เริ่มรู้สึกว่าไม่โอเคกับนโยบายนี้แล้วมีเครื่องในคาสิโนอีกนะแล้วก็มีเรื่องนะครับภาคใต้อีก
ครับ
นะนี่ก็ต้องต้องประเมินนะครับคืออย่างที่อาจารย์ท่านอาจารย์สุขุมบอกนะฮะต้องขอบคุณพรรคประชาชนนะ รัฐบาลต้องขอบคุณเขานะ
เออ
เพราะว่า
ถึงแม้เขาวิจารณ์ต้องขอบคุณเขา
เขาเล่นตามครรลอง
ใช่ครับ
นะเล่นแบบว่าตามวิถีทาง
ครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่เอาวิธีแบบเอ่ออะไรนะ ชกใต้เข็มขัดอ่ะ
ครับ
อ้อ
นะดึงคนลงถนน
ครับ
ครับ
นะฟ้อง เรื่องขอโทษมันเป็นเรื่องอะไรเรื่องที่ว่ามันดูไม่ไม่เขาไม่
ครับ ครับ
ไม่ยุติไม่เป็นธรรมต่อต่อ ต่อรัฐบาลอ่ะ
ครับคือเขาพยายามผมคิดว่าพรรคประชาชนพยายามก็คือรู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายค้านนะแต่พยายามสร้างระบบการเมืองที่ดีอ่ะ
อ่า
อ้อ
ก็คือเล่นในกติกา
ครับ
วิจารณ์ก็วิจารณ์กันไปตรวจสอบก็ตรวจสอบกันไปมากน้อยแค่ไหนนะครับเบาบางแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ไม่ชวนที่จะไม่ไม่ชวน
ครับ
ไม่จนใช้วิธีรุนแรง
หรือออกนอกระบบกติกา
เออ
อ่า
ซึ่งจะเปิดช่องให้กับกลุ่มการเมืองหรือนะครับกลุ่มที่อยากจะล้มรัฐบาลเนี่ยฉวยโอกาส
อืม โอ้
ซึ่งอันนี้นะครับเป็นข้อดีของพรรคฝ่ายค้าน
ครับ
ที่ทำหน้าที่ช่วยรักษาระบบ
แต่แต่รัฐบาลต้องไม่ลืมว่านอกจากฝ่ายค้านแล้วมันมีฝ่ายแค้น
ครับอาจารย์อันนี้อาจจะน่ากลัวกว่าฝ่ายค้าน
เนี่ยเนี่ยน่ากลัว ใช่ครับ
อ่าฝ่ายแค้นนี่คือฝ่ายที่
เหรออาจารย์ ครับ
ครับ
หยิบฉวยทุกวิถีทาง
อืม
นะหยิบฉวยทุกวิถีทางสร้างเรื่องเพิ่มต่างหากอีก
ครับ
ครับ
นะซ้ำก็ไปรัฐบาลคิดแค่นี้เพิ่มให้นะอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
นะเพื่อเพื่อเพื่อทุกทำทำทุกอย่างเพื่อให้ คนไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะ
ครับ
โอ้
ล้มล้มรัฐบาล
ครับอาจารย์สุขุมพูดน่าสนใจเพราะว่าในสภาเนี่ยมันดูนิ่งๆแบบที่อาจารย์สุขุมบอกคุยกันนอกนอกนอกก่อนเข้ารายการนะครับแต่ว่านอกสภามันดูมีความพยายามของฝ่ายแค้นถูกไหมอาจารย์
ครับ
อ๋อ
เพราะนั้นตรงนี้ที่ถ้าเราดูเนี่ยไอ้นะอย่างเรื่องในวันสองวันเนี่ยนะไอ้ที่มีคลิปขึ้นมาตรงเนี้ย
ครับ
อือๆ
ครับ
รองโฆษกจะพูดไงก็แล้วแต่นะแต่คนยืนยันว่าเสียงจำได้ใช่แน่นะเจ้าตัวบางทีก็รับไปแล้วอะไร
ครับ
<chuckles> ใช่ครับ
อะไรเงี้ยนะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดด้วย
ครับ
เพียงแต่ว่าที่เขาเอามาทำเนี่ยเพื่อให้เห็นว่า ความต้องการเป็น
เบอร์หนึ่งอาจารย์
เบอร์หนึ่งของท่าน
ครับ
ประวิตรหรือบ้านป่าเนี่ย
ครับ
มันยังไม่จบ
อืม
ทั้งที่มันควรจบตั้งแต่ผลเลือกตั้งเกิดแล้ว
ครับ
เพราะว่าผลเลือกตั้งเกิดท่านประวิตรได้ถ้าจะพูดขึ้นมานี่อันดับสี่อันดับห้าหนูนะ
ครับ
ครับ
มันควรจะหมดสิทธิ์ไปแล้ว
อืม
นะแต่ก็มีคนคอยเป่าใต้ปีกท่านอยู่เรื่อยนะจนท่านลอยขึ้นมาทุกทุกทีอ่ะ
ครับ ครับ
นะมันก็เลยทำให้บ้านเมืองปั่นป่วน
อ๋อ
นะเพราะพูดกันตรงๆก็คือฝ่ายแค้นเนี่ยไม่ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยคน
ครับ
อย่างเงี้ยนะ
ครับอันนั้น
มันมันก็เลยทำให้ ข้างนอกนี่นี่ก็เห็นนัดว่าจะนัดหมายกันสิบห้ากันยาใช่ไหม
อ๋อ
อืม
ครับ
ที่ที่
ชุมนุมนะ
ชุมนุม
ครับ
ครับ
นะนั่นก็ลองดู ถ้าเผลอติดก็ได้ฮะ
อันนั้น
อืมครับ
อะไรเงี้ยนะอ่า
ครับ นอกสภาดูเข้มข้นกว่าแต่ผมกลับเข้าไปในสภาอีกนิดแล้วเดี๋ยวเราคุยนอกสภาเพราะว่าน่าจะ
ครับ ครับ อืม
น่าจะเข้มข้นแล้วคุณผู้ชมน่าจะสนใจและติดตามแต่ในสภาวันนี้ที่เก่งและทีมงานตั้งเอาไว้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ อืม
นำรัฐบาลถูกไหมครับยังใช้คำเดิมนะอาจารย์มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่ของของพรรคประชาชนเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น
อืมครับ ครับ ครับ
keyword ใหม่ของเขาเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมและอาจารย์ทั้งสองท่านไปฟังพร้อมๆกันก่อนเป็น
ครับ
keyword ใหม่ในวันนี้นะครับไปฟังเสียงคุณแพทองธารแล้วก็คุณณัฐพงศ์นะครับจากพรรคประชาชนครับ
ในนามของนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนในนามรัฐบาล ดิฉันขอให้ความมั่นใจกับรัฐสภาแห่งนี้ว่าจะมุ่งมั่นตั้งใจบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง พร้อมทั้งประสานพลังจากทุกภาคส่วนจากทุกช่วงวัย จากทุกความเชี่ยวชาญขับเคลื่อนนโยบายที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ซึ่งตอบสนองสถานการณ์ปัจจุบันให้สำเร็จ พัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การเมืองของประเทศให้เจริญก้าวหน้า เพื่อสร้างโอกาสอย่างเท่าเทียม ทำให้คนไทยมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เพื่อนำความภาคภูมิใจกลับมาสู่คนไทยและประเทศไทย เพื่อสร้างความหวังและอนาคตที่ดีกว่า ให้ประเทศไทย จากวันนี้ไปถึงอนาคต ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดนี้ครับท่านนายกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญการปฏิรูประบบงบประมาณและวาระหลายๆอย่างอีกหลายเรื่องพวกเราครับพรรคประชาชนได้เคยเสนอร่างแก้ไขกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วซึ่งวันนี้หลายสิบฉบับครับกองอยู่บนโต๊ะของท่านนายกเพราะเป็นกฎหมายว่าด้วยการเงินรอให้ท่านรับรองอยู่ ถ้าท่านเห็นด้วยกับพวกเราในวันนี้ว่าวาระต่างๆเหล่านี้เราผลักดันได้ร่วมกันครับท่านพูดนอกสคริปต์ลุกขึ้นตอบได้ว่าถ้า กฎหมายฉบับใดนโยบายด้านใดท่านเห็นด้วยกับพวกเราครับเซ็นรับรองกลับมาให้เดินหน้าต่อในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ในอีกสามปีต่อจากนี้ครับ ท่านประธานครับหากจะให้ผมกล่าวโดยสรุปการอภิปรายของผมที่กล่าวมาตั้งแต่การตั้งคำถามครับ ว่าเราประชุมรัฐสภาร่วมกันในวันนี้ด้วยเหตุผลอันใด เป็นเพราะประเทศของเรายังไม่ได้อยู่ในระบบนิติรัฐใช่หรือไม่ มาสู่การอภิปรายหนึ่งปีที่สูญเปล่า อันเนื่องมาจากการฟอร์มคณะรัฐมนตรีที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการการตัดสินใจในการจัดตั้งรัฐบาล และต่อมาที่สามปีต่อจากนี้ที่ผมตั้งคำถามไว้ว่าจะเจ๊าหรือจะเจ๊ง เพราะนอกเหนือการจัดตั้งรัฐบาลแบบเดิมๆที่มีการจัดสรรโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีแล้วยังมีการจัดตั้งรัฐบาลแบบตัวแทนเพราะตั้งท่านต้องหลบเลี่ยงกลไกการใช้อำนาจของคนที่ไม่ได้มาจากประชาชนด้วยกลไกมาตรฐานทางจริยธรรม ทุกทางทุกอย่างครับจึงย้อนกลับไปตั้งคำถามแรกตอบคำถามแรกครับที่ผมส่งผ่านท่านประธานไปยังทุกๆท่านในห้องนี้ว่า ท่านท่านนายกรัฐมนตรีจะชี้นำคณะรัฐมนตรีของท่านเพื่อกลับไปแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ ผ่านการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการผ่านการผลักดันแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายอีกหลายฉบับที่วันนี้พวกเราได้ยื่นเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วหรือไม่ รวมถึงการชี้นำครับในการเดินหน้าวาระร่วมต่างๆที่พรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลสามารถดำเนินการได้ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูประบบราชการการปฏิรูประบบงบประมาณรวมถึงกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ผมได้อภิปรายไปแล้ว วันนี้ ผมขอสื่อสารผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีครับเป็นสิ่งที่ผมรอฟังคำตอบจากท่านจริงๆจากบุคคลผู้ซึ่งสมควรดำรงตำแหน่งเป็นนายก
อาจารย์สุขุมครับคำว่ามีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยเข้าใจว่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเอาไปล้อเลียนนะอาจารย์
ครับ
ในโลกออนไลน์อะไรแบบนี้
ครับ
อาจารย์มองกลยุทธ์นี้ยังไงว่าทำไมคุณอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารเนี่ยก็ยังย้ำอันนี้หรือว่าเขาไม่สนเขาก็สู้ในสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารฮะ
คือคือผมว่าอันนี้มันเหมือนโลโก้ติดตัวไปแล้ว
ครับ
คือเหมือนกับการประกาศของคุณ อุ๊งอิ๊งตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นนายกนะฮะไปหาเสียงมานี่ก็
ครับ
อืมใช่
คนก็จะเอาภาพนี้มาตะโกนไอ้ไอ้ไอ้คำ
ครับ
อะไรพวกนี้นะฮะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมี
ครับ
กินมีใช้อะไรพวกนี้นะแต่พวกคำพวกนี้เนี่ยถ้าจะพูดกันตรงๆกันนะ มันฟังแล้วมันสัมผัสได้
ครับ
นะมันสัมผัสได้เพียงแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้สัมผัสตรงนั้นนะ
ครับ ครับ
อันเนี้ยนะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคำที่เอาเอามาใช้ให้เห็นถึงความคืออย่างนี้ รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ย
ครับ
แม้จะมาจากเลือกตั้ง แต่ว่า ตัวนายกตัว คล้ายๆคนที่อยู่ในอำนาจเนี่ยมันก็ยังเป็นลักษณะของอำนาจเก่า
ครับ
นะ รู้สึกว่าเป็นรัฐบาลที่ ไม่ไม่ใช่รัฐบาลของประชาชน
ครับ
ไม่ได้ให้เกียรติประชาชนเวลาพูดอย่างนี้มันแตกต่างชัดเจน
ครับ
ว่ารัฐบาลชุดนี้จุดมุ่งมันต่างกันรัฐบาลชุดที่แล้วปกครองประชาชน
ก็เลยเน้นย้ำแบบนี้แหละนี่คือโลโก้ที่ติดตัวคุณอิง
อ่าแล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าอยู่กับรัฐบาลชุดที่แล้ว
ครับให้มันแตกต่างหน่อยนะอาจารย์นะ
ไม่ใช่ไม่ให้มันแตกต่างมากเลย
ครับ
ว่าผมมองคุณมองยังไง
อืม
นะไม่ใช่มองว่าคุณเป็นผู้ถูกปกครอง
ครับครับ
แต่ว่าผมจะปกครองเพื่อคุณนะผมฟังคุณ
ครับ
โดย อะไร เพื่อประชาชนของประชาชน
ครับ
อืมครับ
ตรงนี้เน้นตรงนี้
อาจารย์บอกว่าเป็นคำที่ทำให้เกิดความรู้สึกแต่อาจารย์บอกอาจารย์บอกต่อว่ายังไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
ใช่
แต่ว่ารู้สึกไง
ครับ
แล้ววันนี้มีการทวง
อืม
ว่าของที่สัมผัสได้มันต้องมาแล้ว
ครับ
นะ ได้ผมมีกี่วิจัยรายได้ผมก็ต้องเพิ่ม
อา
เห็นไหม
ครับ
สาธารณูปโภคผมต้องลดพลังงานผมต้องลดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังไม่มาเหรออาจารย์
ก็ยังเลย
อ่า
อืม
ครับอาจารย์โอฬารทำไมในแง่ของการสื่อสารทางการเมืองเนี่ย
ครับ ครับ
คุณแพทองธารเน้นย้ำเลยแกไม่กลัวเลยนะใครจะล้อเลียนแก
ใช่
ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ใครจะเสียดสี
ผมเห็นด้วยนะผมผมเห็นด้วยกับท่านนายกแพทองธารนะครับที่ยังยืนยันนะครับในคำพูดแบบนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะเพราะมันเป็นการยืนยันจุดยืนทางการเมือง
ครับ อืม ครับ ครับ
หลักคิดของเธอนะครับว่าถ้าเธอเป็นรัฐบาลนะครับพรรคของเธอเป็นรัฐบาลเนี่ยจะมีจุดยืนอย่างนี้
ครับ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับจะถูกแซะถูกโจมตีจนกลายเป็นนะครับมุกโจ๊กตลกทางการเมืองนะ
ครับ
แต่เธอแสดงจุดยืนชัดเจนนะว่าตอนหาเสียงก็เป็นอย่างนั้นนะ
ตลอด
อืม
ตอนเข้าสภานี่คือจุดยืนเพื่อจะบอกว่าวันนั้นกับวันนี้เธอเอาสิ่งที่สัญญาเอาไว้ตอนหาเสียงมาเป็นหลักในนโยบายด้วย
ครับ ครับ
วันจุดยืนทางการเมืองแบบนี้จากจุดยืนทางการเมืองแบบนี้ไปแตกเป็นนโยบาย
ครับ
เป็นแตกนโยบายว่าเนี่ยเธอจะทำนะครับนโยบาย สามสี่สิบ อย่างเนี่ยเพื่อบรรลุจุดยืนอันนั้น
โอ้โหก็คือต้องยืนยันในนักการเมืองยืนยันตั้งแต่เขาเข้าใจว่าตั้งแต่เป็นแคนดิเดตนายกก่อนหาเสียงนะอาจารย์
ต้องยืนยันครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
คือคือ คือมันทำให้เราว่าทำไมเราต้องผละจากรัฐบาลชุดที่แล้วมาชุดนี้
อืม
อืม
นะ
ทำให้เห็นความต่าง
อ่าคือถ้ามาชุดนี้เนี่ย
ครับ
มันเออเรามีเกียรติขึ้นนะ
อืม
ครับ
เรามีศักดิ์ศรีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ
ครับครับอ่ะคุณผู้ชมเก่งและทีมงานทำโพลมาไว้เหมือนกันนะครับณตอนนี้ สองพันสองร้อย กว่าท่านในช่องทางของ YouTube นะครับทีมงานตั้งโพลเอาไว้นะครับคุณผู้ชมว่าเมืองไทยเป็นแบบไหนนะตอนนี้แล้วก็ question mark เอาไว้นะครับข้อแรกนะครับมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีขออนุญาตยืมคำท่านนายกนะครับแล้วก็ช้อยที่สองครับนายใหญ่นายทุนนายหน้านี่คือคำของคุณเท้งณัฐพงศ์นะครับข้อที่สามไม่แน่ใจคุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นลองติ๊กลองเล่นกันมาได้นะครับแต่ช่วงท้ายรายการเรามาดูผลโพลกัน
ครับครับ ครับ
อาจารย์ไปที่พรรคประชาชนหน่อย
ครับ
วันนี้เขาบอกว่าเป็นคำใหม่เหมือนกันนะไม่เคยได้ยินเพิ่งเคยได้ยินการอภิปรายครั้งนี้เป็นครั้งแรก
อืมอืม
แล้วเอามารวมกัน นายใหญ่นายทุนนายหน้าอาจารย์เป็นยังไงฮะ
อืม ครับ คือมันก็เป็นการสะท้อนภาพให้เห็นนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้มันตั้งด้วยเงื่อนไขอะไรบ้าง
ครับ
นายใหญ่ก็คือคงคงจะนะครับไม่พ้นพ่อของท่านนายกนะครับที่สังคมก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับนะครับอย่างกว้างขวางนะครับโดยวิญญูชนก็รับรู้ได้
ครับ ครับ
นะครับว่าจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยอยู่ภายใต้อิทธิพลนะครับของคุณพ่อหรือถือบางคนเรียกนายใหญ่
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ปรากฏว่าการแสดงวิสัยทัศน์นะครับหรือว่าการแถลงนโยบายนะครับต่อหน้าสาธารณชนที่นะครับ Thailand Vision สองพันยี่สิบสี่
ครับ
ของรัฐบาลของท่านนายใหญ่เนี่ย
อ่า
มันก็สะท้อนว่าใครบ้างจะได้ประโยชน์
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นว่ากลุ่มที่จะมีโอกาสได้ประโยชน์สูงสุดบนแนวคิดของนะครับตัวนะครับ ตัวนายใหญ่เนี่ย
ครับ
มันก็คือกลุ่มทุนและกลุ่มทุนเหล่านี้ก็ไม่ใช่เป็นกลุ่มทุนปกติแต่เป็นกลุ่มทุนผูกขาดกินรวบประเทศไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สามมันมีนโยบายจำนวนหนึ่งกลุ่มที่เป็นนายหน้าที่เป็นโบรกเกอร์เนี่ย
ครับ
นะครับที่จะนะครับ แสวงหากำไรจากความเป็นนายหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายหน้าทางเศรษฐกิจนายหน้าทางการเมือง
ครับ ครับ
นายหน้าในกองทัพนายหน้าในกรมในตำรวจนายหน้าในระบบราชการเนี่ย แม้กระทั่งนายหน้าในกลุ่มเครือข่ายชนชั้นนำเนี่ยกลุ่มนี้ก็ได้ประโยชน์มันเป็นการสะท้อนภาพให้เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้มันตั้งมันอยู่เงื่อนไขสามเงื่อนไขนี้
อ๋อสามคำนี้ครอบคลุมสิ่งที่เขาจะเล่าเลยอาจารย์สุขุมมองแบบนั้นไหมว่าครอบคลุมไปหมดเลย
ครับครับ ครับ
คือคือผมมองอย่างนี้
ครับ
ผมว่า ผมมองว่า เอ่อความรู้สึกของผู้คนน่ะนะ
ครับอาจารย์
การที่คุณเอ่อ คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเนี่ย
ครับ
ความรู้สึกเขาอะ มันเหมือนซื้อหนึ่งได้สอง
อืม
ก็คือได้นายกทักษิณด้วย
ครับ
นะแต่นายกทักษิณเนี่ยเป็นคนเก่ง
อืม
เป็นคนที่สามารถจะทำมา พูด ทำไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยให้เป็นนั่นขึ้นมาได้แต่ข้อเสียของคุณทักษิณก็คือว่าที่แล้วมาเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ประเทศชาติมีดีขึ้น แต่ว่าในเวลาเดียวกันในทุนกลุ่มคุณทักษิณก็ดีขึ้นด้วยตรงนี้
อ้อ
คือได้ทั้งสองข้างเหมือนคุณชวนพูดอ่ะ
ครับ
คือไม่ได้ทำเพื่อเพื่อชาติบ้านเมืองอย่างเดียวแต่ตัว
อืม
ทำใส่ตัวตัวเองด้วย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะนั้นตรงนี้ที่เขาเอามาเน้นคำพูดของเขา อะไรพวกนี้ก็คือ ที่เห็นว่าที่ ให้ระวังไว้
ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าเนี่ย มันมัน มันจะเป็นเหมือนเหมือนเดิมไหม
อืม
ระดมในทุนเข้ามาอะไรต่างๆแล้วก็ แทนที่ ผลประโยชน์ต่างๆควรจะตกอยู่กับประชาชนอย่างเต็มที่เนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่าต้องแบ่งให้ในทุนในหน้าอะไรพวกนี้ไปเนี่ยเนี่ย
ครับ
ก็เป็นคำที่รวมทั้งหมดไว้ถูกไหมอาจารย์
ครับ
รวมทั้งหมดไว้คือคือพูดกันตรงๆว่า ทักษิณเป็นคนเก่ง
ครับ
อืม
ทำอะไรพวกทำอะไรบ้านเมืองให้ดีขึ้นได้แน่แต่ระวังนะเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
เคยทำให้อ่าอะไร คนเห็นว่า พวกนายทุนนายหน้าพวกนี้
ครับ
เลิงล่าในสมัยคุณทักษิณ
ครับ ครับ
เป็นนายกอ่ะ
ครับ นี่อาจารย์ดอกนี้ของพรรคประชาชนนะ รวมคำเอาไว้หมดเลย
ใช่ครับแล้วแล้วแล้วมันก็ตอกย้ำด้วยนะว่ารัฐบาลจริงๆสามสิบห้าคนที่เป็นตำแหน่งที่เป็นทางการเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการด้อยค่านิดหนึ่งว่าพวกคุณเป็นแค่นอมินีนะ
รวมคำ ครับ
อ่า
ไม่ได้มีอำนาจการตัดสินใจนะเพราะฉะนั้นเป็นของของนายใหญ่
อ๋ออาจารย์ขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ ครับ
นายทุนนายหน้าไง
อืม
คนเหล่านี้ก็คือเป็นคนที่เขายังไงเหมือนกับ เป็นลูกน้องในบริษัทที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลผลประโยชน์ของคนสามกลุ่มเนี่ย
ครับ อาจารย์สุขุมเหมือนจะเสริม ไม่ใช่ไหม
แม่คือถ้าจะให้เสริมบางบางทีก็ ก็ต้องยอมรับมันนะ
ครับ
ก็คือคนเป็นนายหน้าคนเป็น
อืม
อะไรพวกนี้
ครับ
มันก็จะได้ไปขีดเดียว
อืม
ครับ
นะ
อืม
เขาให้แบ่งให้เท่าไหร่ตรงนี้นะ
ครับอืม
เหมือนอย่างเหมือนอย่างใครเป็นนายหน้าที่ดินก็สามเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
ครับ
อะไรเงี้ย เพราะนั้นไปมาเนี่ยไอ้รายได้ไอ้ที่ คุณทักษิณโครงการใหญ่ต่างๆเนี่ย
อืม
มันจะไม่ตกถึง เอ่อแผ่นโทษคนไทยอ่ะ
ครับ
ครับ
มันจะไปอยู่ที่นายทุนพวก
อืม
เอ่ออะไร ดึงคนต่างตัว หมายความว่า ต้องระวังตรงตรงเนี้ย
ครับ
นะเพราะว่าการที่ ทำตามแล้วก็เชื่อว่าทำได้เนี่ย แต่ไม่แน่ใจในแง่ของการแบ่งปันนะ
อืม
ครับ ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.